ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปวิธีทำช่อเอื้องแบบสองด้านนะคะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เจี๊ยบได้ทำคลิปช่อเอื้องด้านเดียวนะคะ ให้ชมแล้วนะคะ มีหลายๆท่านนะคะที่ถามเข้ามาว่าทำช่อเอื้องสองด้านนะคะ จะเข้าแบบไหนนะคะ ช่อเอื้องสองด้านค่ะ ก็คือมีลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือจะมีสองด้านค่ะ ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะคะ โค้งนะคะ ดัดได้ตามความต้องการของเราเลยค่ะ นะคะ ส่วนจะโค้งนะคะ โค้งได้ตาม ความต้องการของเราเลยค่ะ เพราะว่า เป็นก้านลวดนะคะ เป็นก้านลวดเราสามารถจะให้โค้งแบบไหนก็ได้นะคะ จะโค้งมากโค้งน้อยได้หมดนะคะ วิธีการทำสองด้าน ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยากเลย หลังจากที่เราได้ช่อเอื้องด้านเดียวแบบนี้แล้วนะคะ เราเราจะทำสอง สองชิ้นนะคะ ทำสองช่อนะคะ เราจะทำสองช่อแล้วเอาสองช่อค่ะ มารวมนะคะ มารวมเข้าแบบนี้ค่ะ โดยที่นะคะ โดยที่เราจะเอาดอกกุหลาบบานค่ะ ดอกกุหลาบแบบบานนะคะ กุหลาบแบบบานใช้กลีบห้ากลีบนะคะ หรือห้าชั้นนะคะ เอามาเป็นตัวเชื่อมนะคะ เอามาเป็นตัวเชื่อมแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะแซมช่อด้วย ดอกเดซี่ แล้วก็ดอกมะลิเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ เราทำสองช่อนะคะ แล้วเอามาเชื่อมค่ะ เอามาเชื่อมแบบนี้ นะคะ โดยที่ใช้กุหลาบแบบบานเชื่อมตรงกลางนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือ ตัวที่เป็นช่อที่เจี๊ยบทำแล้วนะคะ เชื่อมไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้พันนะคะ เก็บรายละเอียดด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าการเชื่อมสองช่อเข้าด้วยกันให้เป็นช่อเอื้องแบบสองด้านแบบนี้ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ วิธีการนะคะ เราเตรียมช่อเอื้องด้านเดียวนะคะ ที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้ว สองช่อนะคะ ดัดค่ะ ดัดให้โค้งตามความต้องการค่ะ ตามความต้องการของเราเลยนะคะ ดัดให้มีส่วนโค้งตามความต้องการของเราเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดูค่ะ กะดูระยะนะคะ กะดูระยะให้พอดีค่ะ ช่องว่างตรงกลางนะคะ ให้พอดีกับดอกกุหลาบแบบบานที่เราจะ ที่เราจะนำมาเชื่อมนะคะ แบบนี้ค่ะ โดยที่เราจะใช้ดอกเดซี่นะคะ แล้วก็ดอกมะลิตูมที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ มาเป็นตัว แบบเป็นตัวเป็นดอกแซมนะคะ เป็นดอกแซมนะคะ โอเคนะคะ จับนะคะ จับสองด้านสองช่อนี้ให้แน่นๆนะคะ จับให้แน่นๆเลยค่ะ แล้วก็มันจะมีก้านลวดที่เรา ที่เราทำดอกกุหลาบนะคะ จับค่ะ แล้วก็พันค่ะ ใช้ก้านค่ะ ใช้ก้านลวดพันเลยนะคะ ใช้ก้านลวดพันเลยค่ะ พันจับให้แน่นๆนะคะ จับให้แน่นๆเลยค่ะ ใช้ก้านลวดค่ะ พันค่ะ นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบ เจี๊ยบจะพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้ดูค่ะ นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ด้านหลังช่อจะเป็นแบบนี้นะคะ พันเลยค่ะ พันให้แน่นๆนะคะ พันให้แน่นๆค่ะ พันให้แน่นๆค่ะ แล้วก็กลับมาดูด้านหน้าอีกทีค่ะ ว่าเขาอยู่ในตำแหน่งที่เราโอเคไหมนะคะ แบบนี้ได้แล้วนะคะ แล้วก็นะคะ แล้วก็ลองดัดค่ะ ประมาณนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ เชื่อมง่ายมากเลย เรามาดูค่ะว่าเราจะแซมช่อ ด้วยดอกเดซี่กับดอกมะลิตูมตรงไหนได้บ้างนะคะ เราก็จับพอจับให้ก้านนะคะ พันเหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะว่าดอกทุกดอกนะคะ จะมีก้านค่ะ มีก้านลวดอยู่แล้วเล็กๆนะคะ จับค่ะ แล้วก็พันลงไปเลยนะคะ พันลงไปเลยค่ะ จับให้แน่นนิดนึงนะคะ จับให้แน่นนิดนึงค่ะ แบบนี้ค่ะ นะคะ จับให้แน่นนิดนึงนะคะ ดูค่ะ ว่าเราจะแซมตรงไหนได้อีกนะคะ ให้ดูความเหมาะสมนะคะ ให้ดูความสมดุลค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พันค่ะ พันให้แน่นๆนะคะ จับพันให้แน่นเลยค่ะ ดึงนะคะ ดึงลวดค่ะ ให้แน่นนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ ดอกมะลินะคะ แซมลงไปค่ะ ตามความเหมาะสมเลยนะคะ ตามความเหมาะสมเลยค่ะ มะลิก็เช่นกันนะคะ เราต่อก้านไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะมีก้านลวดนะคะ ให้เราได้จับสะดวกค่ะ แล้วเราก็พันลงไปค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ จับให้แน่นนิดนึงนะคะ จับให้แน่นนิดนึงนะคะ พอพันได้แล้ว ก็มาดูค่ะ แบบนี้ค่ะนะคะ จับแบบนี้นะคะ น่าจะพอแล้วนะคะ น่าจะแซมช่อพอแล้วเนาะ แบบนี้นะคะ หรือว่าจะแซมตรงนี้อีกสักดอกหนึ่งนะคะ ถ้าตรงนี้อีกสักดอกหนึ่งก็แซมลงไปเลยค่ะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆจับค่ะ ในขณะเดียวกันก็จับให้แน่นนะคะ จับให้แน่นนิดนึงนะคะ จับพันลงไปเลยค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ จับให้แน่นค่ะ แล้วก็พันลวดลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ พอเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการเก็บรายละเอียดค่ะ เราจะมาทำการเก็บรายละเอียดโดยใช้ paper tape นะคะ พันทับก้านลวดที่เราพันไว้ตะกี้นะคะ จับมาดูค่ะ จับมาดูนะคะ พันค่ะ พันเก็บรายละเอียดนะคะ พันเก็บรายละเอียดค่ะ โดยใช้ ฟอร่าเทปนะคะ พันเก็บรายละเอียดตรงก้านลวดนะคะ เส้นลวดที่เรา ที่เราได้พันช่อตะกี้นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ จับพันเลยค่ะ พันเก็บให้มิดนะคะ พันเก็บรายละเอียดให้มิดค่ะ แบบนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ พอแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบให้ดูใกล้ๆค่ะ แบบนี้นะคะ พันเก็บค่ะ ไม่เห็น เราจะไม่เห็นลวดนะคะ ที่เรา ที่เราพันช่อตะกี้นะคะ พอเรียบร้อยแล้วเรากลับมาเช็คด้านหน้าค่ะ กลับมาเช็คด้านหน้านะคะ แล้วก็ดัดค่ะ ดัดให้มีความโค้งนะคะ ตามความต้องการของเราเลยนะคะ ถ้าข้อพระกรของเราใหญ่นะคะ เราอาจจะเอาโค้งกว้างๆนะคะ หรือถ้าข้อพระกรเราขนาด ให้ดูความเหมาะสมของของของพวงมาลัยค่ะ ที่เราจะเอาไปตกแต่งนะคะ ถ้าถ้าพวงไม่ใหญ่มากก็เอาโค้งให้เข้ามากๆก็ได้ค่ะนะคะ แต่ถ้าข้อพระกรใหญ่ก็อาจจะตีโค้งให้กว้างๆนิดนึงก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้กับข้อพระกรนะคะ พวงมาลัยข้อพระกรหรือจะใช้กับพุ่มนะคะ พานพุ่มบูชาก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าขนาดพุ่มจะใหญ่จะเล็กนะคะ ก็ดัดได้เลยนะคะ ดัดความโค้งได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ วิธีการเข้าช่อเอื้องนะคะ สองด้านค่ะ วิธีการเข้าช่อเอื้องแบบสองด้านแบบนี้นะคะ โค้งแบบนี้ค่ะ โค้งมีสองด้านด้านนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ลองทำกันดูค่ะ การทำช่อเอื้องแบบสองด้านนะคะ ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ อยากได้สีอะไรนะคะ ก็ทำสีนั้นได้เลยนะคะ ชอบสีอะไรหรือเราจะใช้งานสีอะไรค่ะ เลือกกุหลาบนะคะ เลือกดอกสีนั้นได้เลยนะคะ ถ้าหากท่านไหนนะคะ อยากได้เป็นชุดอุปกรณ์นะคะ หรืออยากได้เป็นตัวกุหลาบนะคะ แจ้งเจี๊ยบได้เลยนะคะ แจ้งสีนะคะ แจ้งสีที่ต้องการได้เลยค่ะ ดอกแซมช่อนะคะ สวยมากเป็นเดซี่นะคะ ถ้าใครชอบเป็นบลอสซัมนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เจี๊ยบใช้เป็นบลอสซัม ก็เลือกเป็นบลอสซัมก็ได้ค่ะนะคะ ลองดูค่ะ ทำไม่ยากเลย สวยๆเลยค่ะ ช่อเอื้องนะคะ ใช้งานได้หลากหลายมากๆเลยนะคะ ติดเอาไปตกแต่งติดพวงมาลัย หรือจะเป็นพานพุ่มนะคะ พุ่มบูชาพุ่มสักการะได้นะคะ ลองทำกันดูนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ